นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ระบุว่าประเทศตกอยู่ใต้อำนาจคนผิดปกติคลั่งแค้นและต้องการแก้แค้นและกอบโกยผลประโยชน์ทับซ้อนยิ่งจะทำให้ชาติพินาศย่อยยับในอนาคตอีกทั้งสะท้อนถึงการบ้าอำนาจในเหตุการณ์ไม่สงบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าเกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และบานปลายรุนแรงยิ่งขึ้นมาถึง ยี่สิบ ปีอย่างไร้วี่แววแก้ไขปัญหาได้แต่ยังนัดหารือเสนอตัวแก้ปัญหาสงครามจากความขัดแย้งในพม่ากระทั่งวงแตกเพราะทุกฝ่ายไม่ยอมรับสถานะตัวกลาง นายจตุพรยังระบุถึงกรณีที่รัฐบาลคิดจะตั้งกระทรวงซอฟต์พาวเวอร์เพิ่มขึ้นใหม่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กระทรวงแต่อยู่ที่ความไร้ศักยภาพไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ซึ่งความจริงต้องสร้างความสำเร็จจนเกิดความเชื่อมั่นให้ได้ก่อนการคิดตั้งกระทรวงเพื่อไม่ให้เกิดสร้างปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกความคิดจะตั้งกระทรวงซอฟต์พาวเวอร์นั้นเป็นความไม่เข้าใจและทุ่มเทจะทำงานจึงกลายเป็นใหญ่และทำไม่สำเร็จ ซึ่งที่ผ่านมาการตั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้แบ่งงานกรมป่าไม้ออกจากกระทรวงเกษตรและยังมีปัญหาทับซ้อนมาถึงขณะนี้เพราะหลักคิดผิด นอกจากนี้นายจตุพรบอกว่าประเทศมีแต่พวกบ้าอำนาจเข้ามามีอำนาจเมื่อเข้ามาก็แสดงอำนาจใหญ่โตเมื่อเกิดปัญหาก็จากไปมีโอกาสกลับมาใหม่ก็แสดงความบ้าอำนาจอีกประเทศไม่ได้อะไรขึ้นมาและอยู่ในสภาพนี้มาตลอดสิ่งสำคัญรัฐบาลได้แสดงอำนาจที่จะไปจัดการงานในสามเรื่องอย่างมีนัยยะซ่อนผลประโยชน์ทับซ้อนคือ Land Bridge Entertainment Complex Casino และ Digital Wallet โดยโครงการเหล่านี้เป็นอภิมหาผลประโยชน์ส่วนตัวแต่อ้างผลประโยชน์ชาติอีกอย่างหากเกิดปัญหาขึ้นมายังไม่มีมาตรการจัดการจึงส่อให้เกิดความเสียหายขึ้นในอนาคต ซึ่งสามเรื่องนี้รัฐบาลจะพาประเทศพังพินาศภายใต้สถานการณ์ความมั่นคงเปราะบางจึงหาสาระการทำงานไม่ได้เลยกับการฝ่าฟันให้ประเทศรอดพ้นวิกฤตไปได้อย่างไรโดยประชาชนจำนวนมากไม่สบายใจและกัดกร่อนความรู้สึกให้จัดการตัวปัญหาเพื่อไม่ให้เป็นภาระใหม่โดยมีการคิดดังๆว่าจะสั่งฟ้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ไม่ให้ประกันแล้วขังและทยอยจัดการใหม่ โดยมีอีกแนวทางคืออาจปล่อยตัวไม่สั่งฟ้องเพื่อให้เกิดอารมณ์ร่วมในสังคมและลงมือกวาดทั้งกระดานหรือเป็นไปได้ที่จะสมรู้ร่วมคิดกันทำความเสียหายให้ประเทศต่อไปแล้วจะปล่อยให้ประเทศอยู่กับการกอบโกยผลประโยชน์ทับซ้อนส่วนตัวกันอีกเหรอ